โคตรไรสาระรู้ไหมเราทำงานหนักไปเพื่ออะไรเพื่อเงินเหรอแล้วทำไมเราไม่รวยวะบริษัทแม่งรวยเอารวยเอาอืมเงินที่ได้มาน้อยๆเนี่ยสุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้เพราะต้องเก็บเอาไปรักษาตัวเองตอนแก่ตอนที่เราแก่เราป่วย บริษัทมาทําอะไรบ้างมาดูแลเราไหมรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตายไอ้เจ้านายหน้าเลือดไม่กแค่ส่งพงหลิดมาให้แล้วมันก็จ้างคนใหม่มาทํางานต่อจำไว้เรามันเป็นแค่ฝุ่นในอากาศชีวิตมัมนก็แค่นี้เองว้ยไอ้เดิมเ,เดิมเด,ดิมเดิมเออรคัดพอีบ้าไม่ผ่านอขออีกทีครับ อะไรอีกอ่ะพูดชัดไปครับขอเมาวกนนี้ครับอ่าเอาใหม่ไหมเอาใหม่นะครับหนึ 1, 2, 3, ่งสองสามคิวโคตรไร้สาระรวมไหมเราทำงานหนักเพื่ออะไรงินนะครัอะไรอ่ะคุณเราทำงานหนักไปเพื่อะานนาอะไร เพื่อเงินอาลืมคำว่าเพื่อนนะครับแล้วผมขอเมาวันนี้หน่อยครับอาไมคิวโคราชสารล่ะรู้ไหมรู้ไงเพื่อนละเพื่อนล่ะเอาไม่เราไม่รวยป่ะครับานายบริษัทโอ้ยอะไรอีกคนมันเมามากไปครับอาฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ โอ๊ย,อ,ยอะไรจะตั้งสาววะอาอะไรอีกฮะจะเอาอย่างไงจะเอาเมาหรือเอาไม่เมาถ้าเมามากมันก็พูดไม่ชัดถ้าพูดชัดมันก็ไม่เมางงไหมอ่าครับผมรู้นะครับว่าอาไม่ดื่มเหล้าอ่ะแต่อาพยายามให้มันเมากว่านี้แล้วพูดรู้เรื่องกว่านี้ไม่ได้รครับฉันภาคังมาตั้งแต่ก่อนแกเกิดฉันรู้ว่าควรทำยังไง